สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเกม นี่เลยนะคะ เป็นเกมอันนี้นะ ซึ่งมันดังมากๆเลยนะคะ เลยนะคะ ก็ เราเนี่ยไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยเข้ามาด่าเรานะคะ กดไปที่เพื่อนนะคะ ให้กดไปที่สีม่วงนะคะ และสีฟ้า อืมคนไหนนะ คนนี้เลยค่ะหนูขาวสะอาดนะคะ แชทค่ะ กดไปที่แชทนะแล้วเราใครเนี่ยรอเดี๋ยวนะอืม มามาแล้วอายุกี่ปีคะไม่บอกชื่ออะไรหรอ ไม่บอกจะไม่พูดอะไรหน่อยหรอคะไม่แล้วก็
บอกว่าไม่พูดไง
เขา บอกว่าบอกว่าไม่พูดไงนะคะ ก็น่าจะอายุประมาณ เก้าหรือว่าสิบปีนี่แหละ <coughs> แต่คนนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะนี่ สารภาพรักค่ะเกมนี้นะคะสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะคือแบบ คุยกับเพื่อนได้นะคะเราก็โอเคแล้ว เราจะแชทนะคะอ้าวแชทไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เป็นไร เราจะไป ลืมนะคะ นี่เกมนี้นะคะมันมากๆเลยนะคะ เราชอบมากๆเลย เดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมเขาสักหน่อยหนึ่งเนาะคนนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ พี่มีแฟนหรือยังอ่ะมีแล้วนะคะนี่ในเกมเลยนะไม่ใช่ตัวจริงๆนะคะ อือหือ
ไม่นัว
หาห้องแชท ค้นหาตกลง นี่เลย
เอากินหนมลูกเร็ว
นี่เลยนะชีกระจังนะ เดี๋ยวให้ดูหน้านะ นี่ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ เกมนี้เนี่ยทำได้หลายรูปแบบมากๆเลยเราจะออกไปข้างนอกกัน อืม แต่ว่าพี่ไม่ค่อยจะออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่เนาะ มันแชทไม่ได้ พี่ก็ไม่ชอบตอนที่มันแบบแชทไม่ได้อะ แต่มันสามารถแบบ ไปบ้านคนอื่นได้แบบนี้ ซึ่งมันดีมากๆ อะไรอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรเนี่ย ดีอ่ะ นี่ ที่มา ว้าว แมวกวักเงิน โอเคเราจะมานั่งตรงนี้กัน ล้มลง นอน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  เกมนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ ดูสิ แต่ละอันนะคะดีที่สุดเลยอ่ะ มันแบบมันดี โอเค นี่เลย ไปคิตตี้กันเลยค่ะ ดีมากเลย ดีอ่ะ มันแบบมันดีอ่ะอุ้ยหมีใหญ่ ไปหาเจ้าหมีแพนด้าดีกว่า คิตตี้ คิตตี้ ไปคิตตี้ นอนนอนนอน พ่อไปก่อนดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะ